เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจัดอันดับ Channel นะครับผมกับรายการจัดอันดับ Story และแน่นอนครับผมวันนี้ผมก็มี story ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมกับ story ที่มีชื่อว่าตำนาน สิบสอง นักษัตรแน่นอนว่าในทุกๆปีนะครับผมเทศกาลที่คนไทยเชื้อสายจีนทุกคนให้ความสำคัญนั่นก็คือวันตรุษจีน ซึ่งวันตรุษจีนนะครับผมจะตรงกับวันขึ้นปีใหม่ของจีนนั่นเอง และก็จะมีสิ่งหนึ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆทุกๆปีนะครับผมนั่นก็คือการสับเปลี่ยนของ สิบสอง นักษัตร แน่นอนว่าพอพูดถึง สิบสอง นักษัตรนะครับผมหลายๆคนคงจะสงสัยว่าทำไมเจ้าหนูตัวน้อยอย่างปีชวดนะครับผมถึงได้มาอยู่อันดับแรกของ สิบสอง นักษัตร และคุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม สิบสอง นักษัตรถึงเป็นสัตว์ สิบสอง ตัวนี้ทำไมไม่เป็นสัตว์ชนิดอื่น และเพื่อหาคำตอบนี้นะครับผมวันนี้ทางจัดอันดับ Story ก็จะพาทุกคนไปเปิดตำนาน สิบสอง นักษัตรกัน ซึ่งตำนานที่เกี่ยวกับ สิบสอง นักษัตรที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้นะครับผมก็อ้างอิงมาจากตำนานของประเทศจีน และในตำนานประเทศจีนนะครับผมก็ได้ระบุเกี่ยวกับ สิบสอง นักษัตรไว้ สอง แบบ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่แบบที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตำนานแบบที่หนึ่งนะครับผมถือว่าเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาอย่างช้านานตั้งแต่โบราณกาลของจีนนะครับผมซึ่งในสมัยนั้นเล่ากันว่าครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับผมเทพเจ้าได้พูดกับสัตว์ทั้งหลายว่าใกล้ปีใหม่แล้วรุ่งเช้าวันชิวอีกข้าขอเชิญพวกเจ้าทั้งหลายมาอวยพรวันปีใหม่ ข้าจะกำหนด สิบสอง นักษัตรตามลำดับใครมาถึงก่อนก็ได้เป็นอันดับหนึ่งถึงสิบสอง ตั้งแต่นี้ไปในแต่ละปีก็จะมีสัตว์หนึ่งตัวเป็นนักษัตร พอสิ้นเสียงคำประกาศจากเทพเจ้านะครับผมแน่นอนว่าสัตว์ทั้งหลายต่างตื่นเต้นและก็จดจำวันดังกล่าวไว้อย่างแม่นยำเลยทีเดียว มีเพียงแต่เจ้าแมวขี้เกียจเท่านั้นนะครับผมที่จำไม่ได้ก็เลยไปถามเจ้าหนู เจ้าหนูก็เลยสบโอกาสสับขาหลอกเจ้าแมวนะครับผมโดยการที่บอกเจ้าแมวว่าเป็นวันชิวยี่จ้าซึ่งวันที่เทพเจ้านัดนะครับผมคือวันชิวอีกแต่ว่าเจ้าหนูก็ได้หลอกแมวว่าเป็นวันชิวยี่นั่นเอง ซึ่งวันส่งท้ายปีเก่าก็มาถึงอย่างรวดเร็วนะครับผมเจ้าวัวนะครับรู้ตัวว่าตัวเองนั้นเดินช้า มันก็เลยออกเดินทางตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับผมและแน่นอนว่าพอเจ้าหนูได้เห็นเจ้าวัวกำลังเดินทางนะครับผมก็เลยกระโดดขึ้นหลังของเจ้าวัวและเมื่อมาถึงช่วงเช้าของวันชิวอีกนะครับผมแน่นอนว่าวัวก็เดินทางไปถึงก่อนใครเป็นคนแรก เจ้าวัวได้ทำการส่งเสียงเรียกเทพเจ้านะครับผมให้ออกมาเปิดประตูให้ ทันใดนั้นเองเจ้าหนูก็รีบกระโดดลงมาจากหลังวัวนะครับผมและก็วิ่งเข้าไปหาเทพเจ้า ทันใดที่เทพเจ้าเปิดประตูออกมานะครับผมก็เห็นเจ้าหนูตัวน้อยกำลังยืนจ้องหน้าอยู่ เทพเจ้าก็เลยพูดขึ้นมาว่าเจ้าหนูยินดีต้อนรับเจ้ามาถึงเช้าที่สุดนักษัตรที่หนึ่งคือเจ้า และด้วยเหตุนี้เองนะครับผมหนูหรือว่าชวดจึงถูกจัดเป็นอันดับแรกของนักษัตรนะครับผมและตามด้วยวัวหรือว่าฉลูอยู่ในอันดับที่สองและหลังจากนั้นไม่นานนะครับผมอันดับที่สามถึงสิบสองก็ทยอยเดินทางมาถึง ซึ่งแน่นอนว่าคนที่เข้ามาเป็นที่สามนั่นก็คือคุณเสือนะครับผมหรือว่าปีขาลนั่นเองตามมาด้วยกระต่ายปีเถาะที่มาถึงเป็นอันดับที่สี่นั่นเองรวมไปถึงปีมะโรงมังกรนะครับผมมาเป็นอันดับที่ห้างูมะเสงนะครับผมมาเป็นอันดับที่หกม้ามะเมียมาเป็นอันดับที่เจ็ดแล้วก็ปีแพะมะแมมาเป็นอันดับที่แปดปีลิงวอกนะครับผมมาเป็นอันดับที่เก้าและก็ไก่ละกามาเป็นอันดับที่สิบและก็สุนัขจอนะครับผมมาเป็นอันดับที่สิบเอ็ดและสัตว์ตัวสุดท้ายที่มาถึงนะครับผมก็คือคุณหมูปีกุลนั่นเองและด้วยเหตุนี้เองนะครับผมสัตว์สิบสองตัวนี้เลยถูกเทพเจ้าแต่งตั้งให้เป็นสิบสองนักษัตรและเมื่อวันชิวยี่มาถึงนะครับผมเจ้าแมวก็เลยมาหาเทพเจ้าแต่ว่าก็สายเกินไปแล้วเพราะว่าเจ้าแมวได้ถูกเจ้าหนูสับขาหลอกนะครับผมและด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เจ้าแมวแค้นใจเป็นอย่างมากนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับผมเมื่อแมวเห็นหนูก็จะไล่จับทันทีเทพเจ้าก็เลยสั่งให้เจ้าหนูนะครับผมหลบซ่อนในถ้ำหรือว่าซอกรูเล็กๆตั้งแต่นั้นมาและทั้งหมดนี้ก็คือตำนานสิบสองนักษัตรในแบบที่หนึ่งนะครับเราไปต่อกันที่ตำนานสิบสองนักษัตรแบบที่สองกันเลยดีกว่านะครับผมเรื่องของปีนักษัตรตามตำนานแบบที่สองนะครับผมได้บอกว่าเง็กเซียนฮ่องเต้นะครับผมต้องการที่จะแต่งตั้งสัตว์ต่างๆเป็นเจ้าของปีก็เลยได้เป่าประกาศออกไปนะครับผมว่าให้สัตว์ต่างๆว่ายน้ำข้ามมารายงานตัวถ้าหากว่าใครนะครับผมมาถึงก่อนก็จะได้ปีก่อนตามลำดับต่อไปในสมัยนั้นเองนะครับผมเจ้าหนูกับเจ้าแมวก็ถือว่าเป็นเพื่อนรักกันเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ว่าสัตว์สองชนิดนี้นะครับผมถือว่าเป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำได้แย่ที่สุดเลยก็ว่าได้แต่ในทางกลับกันนะครับผมทั้งหนูและก็แมวก็มีความฉลาดอยู่ทั้งคู่ก็เลยร่วมกันนะครับผมทำข้อตกลงกับวัวว่าขอเกาะหลังวัวไปนะครับผมซึ่งเจ้าวัวก็เป็นคนที่แข็งแรงและมีใจอารีอยู่แล้วก็เลยตกลงแต่พอใกล้จะถึงฝั่งนะครับผมเจ้าหนูกลับคิดอยากจะได้ตำแหน่งที่หนึ่งให้ได้ก็เลยวางแผนนะครับผมและก็เตะเจ้าแมวตกน้ำไปจึงทำให้กำจัดคู่แข่งไปได้หนึ่งตัวและเมื่อวัวว่ายน้ำมาใกล้ถึงฝั่งนะครับผมเจ้าหนูก็รีบกระโดดจากหลังวัวขึ้นสู่ฝั่งเป็นตัวแรกเลยก็ว่าได้และด้วยเหตุนี้เองนะครับผมจึงทำให้เจ้าหนูได้กลายเป็นนักษัตรอันดับแรกแน่นอนว่าต้องตามมาด้วยเจ้าวัวนะครับผมซึ่งขึ้นฝั่งตามมาถัดจากเจ้าวัวนะครับผมก็เป็นเสือที่หอบแฮกๆขึ้นฝั่งมาได้โดยเจ้าเสือก็ได้บอกว่าในขณะที่กำลังข้ามน้ำมานะครับผมก็โดนน้ำซัดปลิวไปเลยต้องตะลุยน้ำกลับมาใหม่จึงทำให้ตัวเองนะครับผมมาช้ากว่ากำหนดนั่นเองด้วยเหตุนี้เสือก็เลยได้รับตำแหน่งนักกษัตริย์ที่สามไปนะครับผมและจากนั้นกระต่ายก็ได้ข้ามมาถึงโดยเจ้ากระต่ายก็ได้เล่าให้ฟังว่าตอนแรกๆนะครับผมก็กระโดดตามโขดหินมาเรื่อยๆแต่ว่าพอถึงกลางน้ำก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับผมแต่ว่าก็ยังโชคดีที่มีขอนไม้ลอยมาก็เลยเกาะขอนไม้เข้าสู่ฝั่งได้ก็เลยทำให้เจ้ากระต่ายกลายมาเป็นนักกษัตริย์ที่สี่นั่นเองและสัตว์ที่ตามเจ้ากระต่ายมาติดๆนั่นก็คือมังกรนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นที่น่าสงสัยว่าสัตว์ที่สามารถเหินฟ้าได้อย่างมังกรทำไมถึงมาถึงอันดับที่ห้าเง็กเซียนฮ่องเต้ได้สงสัยมากนะครับผมก็เลยเอ่ยปากถามไปเจ้ามังกรก็ตอบว่า ข้าพระองค์ต้องหยุดให้น้ำฝนกับชาวบ้านก่อนจึงทำให้ข้าเดินทางมาล่าช้าไปบ้างและเมื่อข้าเดินทางมาถึงกลางทางก็ได้เห็นเจ้ากระต่ายเกาะขอนไม้โดนน้ำซัดไปอีกทางนึงข้าจึงได้ช่วยเป่าลมอยู่ด้านหลังเพื่อที่จะพาเจ้ากระต่ายเข้าสู่ฝั่งด้วยครับแน่นอนว่าเมื่อเง็กเซียนฮ่องเต้นะครับผมได้ฟังก็ชื่นชมในน้ำใจของเจ้ามังกรมากนะครับผมและก็ให้ตำแหน่งนักกษัตริย์ที่ห้าตามกติกาหลังจากนั้นก็มีเสียงม้านะครับผมร้องมาแต่ไกล แต่ว่าก่อนที่ม้าจะมาถึงฝั่งนะครับผมปรากฏว่ามีงูซึ่งซ่อนตัวอยู่ในกีบม้านะครับผมโผล่ออกมา ทำให้ม้านะครับผมเกิดการตกใจและก็เสียหลักล้มลงเจ้างูก็เลยรีบฉวยโอกาสขึ้นฝั่งก่อนแล้วก็ได้กลายเป็นนักกษัตริย์ที่หกและตามมาด้วยเจ้าม้าที่กลายเป็นนักกษัตริย์ที่เจ็ดและก็ไกลออกไปหน่อยนะครับผมก็มีกลุ่มสัตว์สามตัวที่ขึ้นฝั่งมาด้วยกันนั่นก็คือแพะลิงและก็ไก่นั่นเองซึ่งทั้งสามตัวนี้นะครับผมช่วยกันข้ามน้ำมาโดยเจ้าไก่นะครับผมเป็นคนเจอแพเป็นคนแรกแล้วก็พาแพะกับลิงขึ้นแพมาด้วยนะครับผมส่วนเจ้าแพะกับลิงก็ทำหน้าที่ช่วยกันพายแพมานะครับจนถึงฝั่งนั่นเองเง็กเซียนฮ่องเต้ก็เลยให้ตำแหน่งนักกษัตริย์แก่สัตว์ทั้งสามตัวนะครับผมโดยให้แพะเป็นอันดับที่แปดแล้วก็ลิงเป็นอันดับที่เก้าแล้วก็ไก่เป็นอันดับที่สิบนะครับผมจากนั้นไม่นานเจ้าหมาก็ขึ้นฝั่งตามมาแล้วก็กลายเป็นอีกครั้งนะครับผมที่เง็กเซียนฮ่องเต้เกิดความสงสัยว่าทำไมสัตว์ที่ว่ายน้ำได้เก่งอย่างหมาถึงได้มาถึงช้าขนาดนี้เจ้าหมาก็ตอบว่าโอ้ท่านเง็กเซียนข้ามัวแต่อาบน้ำเพลินอยู่อีกทั้งน้ำก็ยังใสและก็เย็นชื่นใจเหลือเกินข้าก็เลยเล่นน้ำต่ออย่างสบายใจจนเกือบจะมาไม่ถึงฝั่งซะแล้วพอเจ้าหมาพูดจบเง็กเซียนก็หัวเราะดังลั่นนะครับผมแล้วก็ได้แต่งตั้งเจ้าหมาให้เป็นตำแหน่งนักกษัตริย์อันดับที่สิบเอ็ดและหลังจากเจ้าหมามาถึงนะครับผมเวลาก็ล่วงเลยไปถึงช่วงเย็นซึ่งเง็กเซียนฮ่องเต้เองนะครับผมก็กำลังจะปิดรับลงทะเบียนอยู่ๆนะครับผมก็ได้ยินเสียงอุดอุดของหมูที่กำลังขึ้นฝั่งมาซึ่งสาเหตุที่เจ้าหมูมาช้านะครับผมเพราะว่าในขณะที่กำลังเดินทางเจ้าหมูเกิดหิวระหว่างทางก็เลยแวะกินอาหารก่อนพอกินอิ่มนะครับผมก็พักงีบหลับต่ออีกก่อนที่จะตื่นขึ้นมานะครับผมแล้วก็กุลีกุจรว่ายน้ำเข้าฝั่งด้วยเหตุนี้เองนะครับผมเจ้าหมูก็เลยได้รับตำแหน่งนักกษัตริย์อันดับที่สิบสองแล้วเง็กเซียนฮ่องเต้ก็สั่งปิดพิธีเป็นอันว่าหมูคือนักกษัตริย์อันดับสุดท้ายนะครับผมแมวซึ่งถูกหนูเตะตกน้ำแล้วก็ว่ายน้ำไม่ค่อยคล่องพยายามตะเกียกตะกายนะครับผมยังไงก็มาไม่ทันจนสุดท้ายแล้วนะครับผมเจ้าแมวก็เลยอดตำแหน่งปีนักกษัตริย์จากนั้นนะครับผมเจ้าแมวจึงผูกพยาบาทกับเจ้าหนูเป็นอย่างมากแถมยังเกลียดน้ำเข้าไส้เลยนะครับผมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและทั้งหมดนี้ก็คือตำนานของสิบสองนักกษัตริย์ในแบบที่สองนั่นเองเป็นยังไงบ้างครับกับตำนานสิบสองนักกษัตริย์ที่ผมนำมาฝากในวันนี้แน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนักกษัตริย์แบบไหนก็ตามสุดท้ายแล้วนะครับผมเราทุกคนก็ต้องทำความดีและเนื่องในโอกาสวันตรุษจีนนี้นะครับผมผมและทีมงานจัดอันดับ Channel ขออวยพรให้กับผู้ชมทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับผมเฮงเฮงรวยรวยไม่เจ็บไม่จนนะครับผมและก็สมพรทุกสิ่งที่ปรารถนานะครับผมและแน่นอนว่าก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับถ้าหากว่าคุณดูคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ